สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องก็เปิดแบ่งปันกันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชม ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระเก่ากุองค์นี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆก่อนเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นสมเด็จขี่แพะหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นหนุมานหลังยันตุ๊กตานะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์หกชั้นอกเป็นร่องนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ด รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระเสมาหลวงพ่อไปที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็น เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหล่อทรงพิมพ์เตารีดนะคะ องค์นี้ ที่องค์พระจะมีคราบเขียวแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเต่ารอหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อเต๋นะคะ คงทอง ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะ วัดสามงามนะคะ จังหวัดนครปฐม รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญมังกรคู่นะคะ หลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่านนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระท่ากระดานนะคะ นี่หน้าเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกเป็นเหรียญจอบขอบไข่ปลาจอบใหญ่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเสมาพิมพ์เล็กนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ที่ระลึกฉลองกุฏินะคะ ปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ ปีเป็นรายการที่ สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณด้านหลังมีเหมือนรอยนิ้วมือกดแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญนี่พระหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ หนุ่มไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะคะ ด้านหลังจะมีพระยืนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งเจ็ดนะคะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะได้มาคู่กันเลยนะคะเป็นเหรียญโชคดีนะคะพิมพ์เล็กหลวงพ่อเกษมนะคะ ด้านหลังเป็นรูปหนูปีสองห้าสามสองนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นนางกวักนะคะด้านหลังยันตุ๊กตานะคะ นางกวักด้านหลังยันตุ๊กตานะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญจอบนะคะหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัวยันอักขระนะคะเขียนว่าหลวงพ่อเงินรุ่นพิเศษนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสามนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นพระนางพญานะคะ สมเด็จนางพญานะคะองค์นี้เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะเป็นเหรียญใหญ่ปีสองห้าสามสองนะคะ องค์นี้จะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะหลวงปู่ศิลานะคะหน้าสวยๆตัวหนังสือด้านหลังคมชัดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบหกนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะอันนี้น้องไม่ทราบชื่อพระนะคะมีตัวยันอักขระเต็มแบบนี้เลยด้านหลังก็จะมีเหมือนรอยจานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ไข่ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังเรียบนะคะมีเหมือนรอยจานนะคะเป็นรอยจานยันนะคะเนี่ยองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จองค์นี้เกศทะลุซุ้มมวลสารขึ้นเห็นคมชัดแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะเป็นพระพรหมนะคะพระพรหมสี่หน้านะคะ นี่ด้านหลังมีตัวยันแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบเลนเก่ามาแบบนี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเสือหล่อนะคะ หลวงพ่อวงนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นสถูปแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้จะเลี่ยมใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ ดูจากหน้าตารูปทรงเอาเองเลยนะคะ พี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมาพ่อท่านคล้ายนะคะ วัดสวนขันปีสองพันห้าร้อยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ คุณแผนพายคู่นะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพด้านหลังยันตุ๊กตาปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จชั้นหลายชั้นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกปีสองห้าหกศูนย์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นเหมือนพระนางพญานะคะ ไม่ตัดปีกนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะเป็นพญาครุฑนะคะ ไม่ทราบที่นะคะมีรอยยันแบบนี้นะคะองค์นี้รายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดนะคะที่องค์พระจะมีรอยทาทองนะคะด้านหลังนะคะก็จะมีรอยทาทองแบบนี้ด้วยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเป็นเหรียญ เดี๋ยวนะ ไม่ได้เขียนว่าเหรียญอะไรนะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะรายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระลีลานะคะพระลีลาหน้าเปียกเงินนะคะด้านหลังจะเป็นเหมือนเนื้อว่านนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นเหมือนพระปกโพหลังยันตุ๊กตานะคะหลวงพ่อกล้วย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เหรียญมหาราชปีสองห้าหนึ่งหกนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ รายการที่ห้าสิบรายการสุดท้ายนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะคะ วัดโบสถ์กงธนูนะคะจังหวัดลพบุรีปีสองห้าสองศูนย์นะคะรุ่นทศบารมีนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบรายการสุดท้ายนะคะถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ